ลืมตาสิ ลืมตามา เจ้าเป็นใคร ข้าคือมายาในทางโลกของเจ้า แต่ข้าคือกายหยาบของเจ้า ข้าคืออารมณ์ของเจ้า จิต ของข้าตายไปแล้ว ข้าเข้าสู่โลกของจิตวิญญาณไปแล้ว และมันเป็นอมตะ <laughs> เจ้าไม่อาจเข้าสู่โลกแห่งจิตวิญญาณได้ การทำสมาธิเจ้าถึงขีดจำกัดแล้ว มันไม่ไปไกลกว่านั้นอีกแล้ว เจ้าผูกมัดข้าไม่ได้ <laughs> ข้าจะเป็นอิสระจากตัวเจ้า ไม่ใช่ในการหันหน้าหนีข้า ความต้องการโทสะปรารถนา โลภและกิเลสคือสิ่งที่ข้าสร้างขึ้นจะต้องสู้กับข้าก่อน ไม่ การต่อสู้ให้พลังแก่อารมณ์ และอารมณ์เหล่านี้นั้น จะขังเราอยู่ในโลกเพ้อฝัน ข้าจะไปให้พ้นจากบ่วงกรรม เป็นไปไม่ได้ ไปที่ที่กรรมแต่ต้องข้าไม่ได้ ไปที่ที่มายาจับข้าไม่ได้ ไปที่ที่ความเสน่หามัดข้าไม่ได้ ไปที่ที่ความโกรธอยู่กับข้าไม่ได้ ความต้องการ ความปรารถนาและกิเลสคือสิ่งที่ข้าสร้างขึ้น <laughs> จงอยู่กับมันซะ
ข้าคือความต้องการ ชีวิตของมนุษย์คือสัมผัสของข้า จงรักข้าสิ ข้าคือกิเลส ข้ามีประสบการณ์ทุกอย่าง ที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ข้าคือความปรารถนา เครื่องดื่มนี่รวบรวมความสุขทั้งหมดบนโลกนี้ ดื่มมันสิ
ความต้องการ ความปรารถนาและกิเลส พวกมันคือเสียงสะท้อนของร่างกาย เมื่อเราสามารถขจัดความรักทางกายได้ มันจะพุ่งชนหินและอันตรธานหายไป เหมือนความมืดที่จะหายไปเอง เมื่อมีความรู้เข้ามา เช่นเดียวกัน ถ้าอยากที่จะเรียนรู้ ถึงตัวตนของตนเอง สิ่งดึงดูดทั้งหมดนี้ จะตกกระแทกพื้นและหายไป เฮ้ย ช่างอวดดีอะไรอย่างนี้ จะมาอีกข้าจะกลับมาอีกแน่นอน เย้